เรื่องแม่โบ๊ทละกันวันนี้แบบแอบ แอบตกใจแล้วก็แอบแบบ เซอร์ไพรส์เหมือนกันกับ เอาจริงที่วันนี้ไปหาโบ๊ทเนาะก็ ในตัวผมก็คืออยากจะไปแสดงความยินดีแล้วก็ ไปเหมือนกับว่า เออโอเค ไปถ่ายรูปคู่กันซะหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อวานที่บอกว่าเออ งานของโบ๊ทก็อยากอยากให้เป็นงานของโบ๊ทเนาะแต่ว่า อาจจะมี moment นิดนึงนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลย อ่ะก็ เอาจริงไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับทีมงานหลังบ้านไม่ได้คุยกับโบ๊ทเลยว่าจะไปเวลาไหนจะไปเมื่อไหร่แล้วก็จะอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็พยายามแบบวางบริบทยังไงก็ได้โดยที่แบบว่าไม่กระทบต่อ การ แสดงความยินดีกับโบ๊ทแล้วกันอืม แต่พอไปถึงปุ๊บ